กรุบกรุบเลยแล้ว เอาไปเอากระเทียมมาบ่ลูกแม่แตงไว้เอากระเทียมมาเนี่ย มาตำพริกรอเลยจ้ามื้อนี้สาวอึ่งจะขอตำสองเมนู เพราะว่า ถามลูกสาวลูกสาวบอกว่าอยากกินตำไทยตำไทยกับตำ
คุณอยากทำเหล่า
ฮะ
คุณอยากทำ อัน
เอาเจ้ากินบ่ได้เด้ล่ะ
ทำไทยเนาะ
เออ มีกุ้งจะกินอยู่ซั่นบ่
เขาก็อยากอยู่เขามักตำไทย
หากระตำไทยเบิดเลย
เออ ไม่ตำอะไร
จัดไปเลยจ้า
นี่กันปลุก ฟังภาษาลูก ฮะ
บ่
มาว่า
บ่เอาหรอก
มา
นี่เลยไม่เอาใส่ เอาอย่างนี้
พอข้างนอก เปลี่ยนมา สวยงามนะครับผม
อืม
นี่ขนาดยังไม่เย็นเลยนี่
ต้องรอให้เย็นค่อยจะกรอบ
เดี๋ยววิธีทำนะครับวิธีทำหมูกรอบ เดี๋ยวบอเล็กจะมาสอนนะครับผม
พักน้ำมันไว้สักก่อน
เดี๋ยวนี้ครับ เพิ่มป้า ปกติมันต้องตำใส่มุม เสา ทำใส่เสามัน นี่นกกระนากินนี่
เตาออกก่อนก็ได้ฮ้อน
มันห่อนมั้
แม่น
กลับเลยเนาะ
พอสวงแนมบ่เห็นหน่วยบักพริก ฮะ ใส่อยู่เออใส่หน่อยๆ
ที่ข้าวปรุงรสโคตรดีเลย รสไม่ร้อนเลย
เออ
มันมี
ยายแก้ว
นี่เหรอเขาเรียกว่าเหรอ ขนเขาเรียกว่าขน